สวัสดีครับมุมหมูหลุมนะครับ อัปเดตจากวันก่อนนะครับ ที่โยนต้นกล้วยไว้เยอะๆนะครับ วันนี้เสริม เมื่อวานเสริมแกลบ นะครับ เสริมแกลบ ทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ แกลบแล้วก็ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็แกลบทับอีกชั้นนะครับ วันนี้มาอัปเดตดูนะครับ อัปเดตดูนะครับ ว่าการผลิตปุ๋ยของเราไปถึงไหนแล้วครับ ก็ นะครับ สังเกตดูพื้นนะครับ ครับ ก็ เริ่มดำๆขึ้นมาแล้วครับ นะครับ เริ่มมีความหวังนะครับ เอาปุ๋ยไปใช้งานนะครับ อันนี้ โยนใบกล้วยมาให้นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับพี่น้อง นะครับ หมูป่านะครับ แนะนำ พี่น้อง ได้หนึ่งทางเลือกครับของเกษตรพอเพียงนะครับ หนึ่งทางเลือกของเกษตรพอเพียง เราสามารถที่จะ ทำในสิ่งที่ง่าย ๆนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ นะครับ โยนอะไรไปก็กินนะครับ ตามธรรมชาติของหมูนะครับ ปลูกกล้วยปลูกมันนะครับ แล้วก็ผักอื่นๆผักบุ้งผักอะไรก็ปลูกไปครับ ตัดไปโยนไปครับทำหมูหลุม สัตว์มันกินนะครับ มันไม่ยอมตายหรอกครับ สัตว์นะ จับอะไรโยนได้ก็โยนเข้าไปครับ กินหมดแล้วครับ ครับ วิธีผลิตหมูหลุมนะครับ ปุ๋ยจากสัตว์นะครับ ปุ๋ยจากสัตว์ขั้นตอนง่ายๆ ที่เราผลิตได้เองนะครับ แล้วก็นำไปใส่พืชผักนะครับ ก็ สวยงามครับพี่น้อง มีสัก50แม่ก็เดือนละ6-7 หมื่นสบายๆครับ ขายลูกหมูนะครับ สวัสดีมีความสุขครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ